ในที่สุดการแก้แค้นผมก็มาถึงพี่บอทเป็นคนมุดท่อราคาครับผม engineer ผมแอบอยู่ในท่อครับสุดยอดครับ
อ่าโอเค
ไม่รู้ครับ
นั่นแน
ผมได้ฆาตกรแบบโคตรชัวร์เลย
่
แต่
บอก
อย่าอย่าพูดนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่งั้นมันจะ
ผมพี่พี่พูดขนาดนี้แล้วพี่ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ใครให้กูวะ โอ้ดูไม่ทันอีก ยืนกันเยอะด้วยดิ พี่อังหรือเปล่าวะ ไม่อยากสืบแล้วอ่ะ เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะบอกตรง วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆว่ะ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอสักสองพันไลค์หน่อยเป็นกำลังใจหน่อยว่าวันนี้ต้องการกำลังใจหนักมากเลย รู้สึก ร่างกายใช้พลังงานเยอะ เกือบได้คลิปแล้ว พี่อังน่าจะเป็นคนใส่ให้เรานะ ไม่เอาดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเกาะของพี่อังจะไม่มีความหมายเลยถ้าเรามัวแต่ทำ quest
ในที่สุดการแก้แค้นผมก็มาถึงพี่บอทเป็นคนมุดท่อราคาครับผม engineer ผมแอบอยู่ในท่อครับสุดยอดครับ
ยอดครับผม
เฮ้ย
เย้ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่แน่นอน
ไว้
ทันดีที่ผมอะ
ผมตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมอะผมสามารถบอกได้เลยว่าตอนแรกใครวิ่งไปไหนบ้างตอนแรกผมมุดท่ออยู่ตรงคอมมูใช่ไหมครับผมมีพี่อังวิ่งเข้าไปแล้วก็ทางด้านของน่าจะเป็นพ่อบ้านแล้วผมวิ่งไปข้างล่างผมเจอพ่อบ้านวิ่งมาสวนผมตรงหมุนน้ำหลังจากนั้นผมก็เลยโดดตรงออกซิเจนขึ้นไปดักตอนไฟดับข้างบนตรงท่อบนกล้อง
เอาว่ะ เอาว่ะ
ผม
เอาว่ะ
แล้วสีเขียวตายแล้ว
ขออนุญาต ผม
งั้น
ผม
ขออนุญาต
งั้นกูมีข้อมูล
พี่บอดโดดออกมาแล้วพี่บอดฆ่าแล้วพี่บอดมุดท่อกลับไป
กูมีข้อมูลเสริมเสริมใจร้ายอีกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะ พี่บอดพี่บอดฆ่าตรงห้องกล้องปะ
พี่บอดฆ่าตรงท่อที่ผมอยู่พี่หน้าห้องกล้อง
ผมมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งจะเสริมนะ
อ่า โอเค หนูเกือบ
เคเค
ครับ
ตายละ
เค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 
อ่าผมอ่ะเห็นคนคนหนึ่งอยู่แถวอ่าที่หมุนน้ำฝั่งซ้ายผมก็เลยเดินลงมาดูแล้วก็เหมือนกับว่าอันนี้ผมผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะพยายามล่อผมเข้าไปเพื่อให้ผมโดนปาดแต่บังบังเอิญว่าผมอ่ะไม่ตายเพราะผมมีเกราะซึ่งคนนั้นก็คือพ่อบ้าน
อ๋อ
ที่ อยู่ในที่ลับตาตรงนั้น เหมือนเขากำลังแบบ
ไม่อย่าง
ล่อผมลงไปฆ่า
น่าจะเห็นผมตั้งตั้งนานแล้วนะ
ใช่ผมเห็นพ่อบ้านตรงตรงที่หมุน
ใช่แต่
ผมยืนผมไม่ได้ล่อใครแต่ผมผมยืนอยู่ตรงนั้นเลย
ขอฟังก่อนขอฟังก่อนขอฟังสีฟ้าก่อน
โอเคครับผมขออนุญาตเชื่อ JAIRAW ครับผม
เฮ้ย
นั่นนี่แหละพี่สมแล้วที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ใช่เดี๋ยวผมให้อ่าผมให้คนที่เชื่อ JAIRAW โหวตไปก่อนเพราะว่าตอนนี้โหวตสองโหวตยังสู้ได้อยู่
ว่า
ตอนที่ผมอ่ะ ตอนที่ผมอ่ะมุดไปอ่ะผมเป็น engineer ผมมุดไปอ่ะผมเจอ JAIRAW เขาปาดแต่ว่าผมมากระโดดออกจากท่อพอดีพอกระโดดจากท่อพอดี JAIRAW เลยรีบ report ศพ
สืบขนาดนี้ต้องให้เครดิต JAIRAW แล้ว
ไม่ผมไม่เชื่อผม
คือแบบว่าผมมายืนรอในท่อนานมากตอนแรกผมก็เห็นพี่บอดวิ่งไปวิ่งมาตรง commu เนาะแล้วอยู่ดีก็มาแอบมุดท่อเดียวกับผมผมก็งงๆเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดไอ้ไม้แบบระบุเป็นขั้นตอนขนาดนี้พี่ว่าพี่ว่าน่าจะจริงแหละเพราะว่าอย่างความคิดไม้เนี่ยน่าจะระบุ
งั้นเราจะเกาะตามพ่อบ้าน
โอ้ พี่ผมบอก
งั้นเราเกาะตามพ่อบ้านคือผมอะโดนพ่อบ้านฆ่าบ่อยมาก แล้วแล้วดูจากลักษณะแล้ว
ไม่เชื่อผมซ่อมไฟให้ดูเลยอ่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยพ่อบ้านหายไปละ ผมว่าพ่อบ้านน่าจะเป็นเว้ยเพราะว่าผมอะโดนพ่อบ้านฆ่าแบบนั้นบ่อยมากลากผมไปในที่ลับตาแล้วอยู่ดีก็ปาดเลย แต่รอบเนี่ยผมไม่ตายเพราะผมมีกล่อง ซึ่งผมรู้แล้วว่าใครเป็นคนให้กล่องผมเนี่ยพ่อบ้านหายไปแล้วหาพ่อบ้านเลยพ่อบ้านน่าจะเป็นแหละผมคิดว่ายังไงก็ใช่รอบนี้ผมจะเชื่อในตัวเองละ เพราะว่าผมมันโดนพ่อบ้านปาดบ่อยมากผมจำได้ ว่าเขาเล่นแบบไหน พี่ไหวนี่แม่งก็เดินตามกูจะมาปาดเนี่ยไฟดับอีก เฮ้ยก่อหายพี่ยังตาย โอ้โหชัดชัดมาก
ไม่มีใครปาดพี่ชายฉัน
อ่าพี่จอยพี่จอยต้องเห็นนะ
เอาตรง พี่ดูชีพจรอยู่แล้วพอไฟดับพี่เปิดชีพจรออกมาปุ๊บพี่อ่างก็แตก
ที่ไหน
ฆาตกรวะ
พี่อังอ่ะตายหน้าหน้าชีพจรแล้วซึ่งตอน
หน้าชีพจรเลย
ผมผมมีข้อมูลโคตรแน่นเลยคือพี่อังอ่ะตายตรงชีพจรและจังหวะที่ผมกำลังเดินเดินผ่านมาผมผ่านคนคนหนึ่งและจังหวะที่ผมกำลังจะเข้าประตูประตูปิดเว้ยและคนคนนั้นอ่ะต้องเห็นว่าผมกำลังจะเดินเข้ามาแล้วเขาถึงรีบปิดประตูตรงนั้นก็คือพ่อบ้านนั่นแหละคนเดิมเลยที่เดินสวนผมไปตรงหิน
ไม่แต่ว่าของผมอ่ะคือผมอ่ะทำทำทำไอ้ตรงลาวาอยู่อ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นการเดินสวนกันตรงตรงหิน
ไม่ฟังเนี่ยทำทำลาวาเสร็จปุ๊บอ่ะก็มี JAIRAW อยู่แถวๆนั้นอ่ะผมออกซ้ายไปปุ๊บเธอจะไปแก้ไฟแต่ไฟถูกน่าจะแลมตันน่าจะเป็นคนแก้
ไฟ JAIRAW เป็นคนแก้
ช็อตแรกอ่ะที่เคบอกอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
อืม
ผมอ่ะทำตรงนั้นอยู่ตั้งนานแล้ว JAIRAW ก็มาคุยคุยกับผมแล้วแล้ว JAIRAW ก็ไม่ตาย
แต่เมื่อกี้ JAIRAW เป็นคนแก้ไฟก่อนที่จะพูดอีกนะว่า
ผมอยากจะช่วยพ่อบ้านนะแต่เมื่อกี้ ผมเต้นอยู่ผมไม่ได้มองจอผมขอตัวครับ
แต่ JAIRAW อยู่ตรงลาวาถูกปะล่ะ
ใช่พี่
เออ
ตำรวจยังอยู่ไหมครับถ้าตำรวจยังอยู่นะช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พี่
พี่จอย พี่จอยถ้า
ว่าไง
โจหน่อยครับ
พี่จอยไม่ได้เป็นเป็นได้แค่พ่อบ้านเว้ยเพราะว่าพ่อบ้านเดินสวนออกมาจากประตูห้องตรงนั้นก่อนที่ประตูจะปิด
เค
อ่ะแล้วไอ้ใจร้าวไม่สวนเหรอ
ใจร้าวเป็นคนเอาพี่บอดออก ซึ่งใจร้าวเป็นคนแก้ไฟจริง
อ๋อแล้วบอทนี่คือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วหรือเปล่า
ไม่ใจร้าวเป็นคนแก้ไฟเว้ยเว็บเมื่อกี้ใจร้าวเป็นคนแก้ไฟจริง
ผมขอไม่ร่วมเลยนะผมไม่ร่วมบอกพี่บอลผมพอละ
ที่มันพูดอยู่เลยบอกว่าผมแก้ไฟให้ดูเลยแล้วไฟก็สว่าง
อ่า
แสดงว่าใจร้าวเป็นคนเอาพี่บอดออก
คุณตำรวจต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพี่โจแล้วครับ
ผม skip นะ
ผมก็ skip ครับ
กูตายแน่นอน
ขอเป็นกลางครับทุกคน
กูตายแน่นอน มันมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ใช่แล้วเว้ยก็มีแค่พี่จอยเว้ย ถ้างั้นอ่ะเป็นได้แค่พี่จอยกับพ่อบ้านแล้วเว้ยสองคน เพราะว่าแต่แต่ แต่พี่จอยจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังเดินมาใช่ไหมเพราะว่าเราเราเข้ามาจากทางนี้พี่จอยไม่มีทางที่จะเห็นเราเว้ย แล้วประตูมันปิดอ่ะคนที่เดินเดินสวนเรามีคนเดียวก็คือพ่อบ้านเลยพ่อบ้านน่ะแหละเป็นคน เป็นคนปาดเว้ยจริงๆไม่ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเนี่ยตายแน่เลยกู เนี่ยตายละ อืม
อ้าวพี่ขวด
เนี่ยไอ้ไม้ตาย
อ่ะกูยังอยู่เพื่อนกูกูสีกูเพื่อน
ยิงผมเฮ้ย
เกือบละ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
พี่ขวดยิงผม
หึ
พี่ขวดยิงผมตรงแอดมิน
ใช่เหรอ
ผมถามคำเดียวว่ามีใครเห็นไหมครับ
อ่าโอเค
ไม่มีครับ
นั่นแน
ผมได้ฆาตก่รแบบโคตรชัวร์เลย
อ่ะ
อืมอ่าพี่ขวดพี่ขวดยิงพ่อบ้านจริงเหรอ
เขาจะตอบยังไงว่าเขาตุ
นานแล้วนะกูดาว
ผม
ยแล้ว
กูดาวกูดาวไอ้นี่มันนานมากแล้วนะครับ
คง ผมคงไม่ report มั้งผมก็ปล่อยชิวๆไปฆ่าอีกศพหนึ่งดีกว่ามั้ง
มัน มันมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยอ่าใครเป็นใครเป็นตำรวจต้องต้องต้องสารภาพแล้ว
ใช่ต้องต้องบอกนะหรือไม่ก็มายิงผมเว็บหน้าเดี๋ยวผมจะ
ใช่
ผมเป็น engineer
ยืนอยู่ตรงแอดมินเลย
ก็เป็นไปได้ที่สีเหลืองจะเป็นตำรวจครับแล้วก็สีเหลืองโดนฆ่าไปแล้วครับผม
โอ้โหแล้วกูคงรู้ขนาดนั้นชิบหาย กูจะรู้ไหม
แล้วก็ผมรู้ด้วยว่าใคร รู้ด้วยว่าใครเป็นหมอ
ใครอ่ะ
ไม่บอก
อย่าอย่าพูดนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่งั้นมันจะ
ผมพี่พี่พูดขนาดนี้แล้วพี่ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ตายละตายละตายแน่
ไม่ใช่กูไม่ใช่หมอ
ตายแน่ตาย
ไม้
เพราะว่าตำรวจตายแล้วครับ
แน่
ไม้มึงอ่ะเป็น engineer จริงเว้ยมึงต้องรู้อยู่แล้วว่าว่า
กูไม่รู้กูไม่รู้จริงเพราะ
เออว่าว่าใครบริสุทธิ์
เดี๋ยว
ว่าอ่ะ
บ้างอ่ะ
ผมจะยืนอยู่ตรงแอดมินนะใครเป็นตำรวจยิงผมเลย
ไอไอตอนไอตอนไอตอนแรกอ่ะกูอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่านะเขาเป็นหรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่แสดงว่าพี่ขวดยิงผมนะ
คือกูไม่เห็นพ่อบ้านที่มึงบอกจริงไว้ตอนแรกเพราะว่ากูเดินสวนพ่อบ้านจริงๆกูเห็นพี่บอกคนเดียว
เฮ้ย คือคือในนั้นอ่ะคือพี่จอยอ่ะอยู่ข้างในห้องตรงชีพจรชีพจรเว้ยส่วนพ่อบ้านอ่ะเดินออกมาจากห้องตรงชีพจรซึ่ง
อ๋อไอเว็บเมื่อกี้
ซึ่งตอนตอนกูกูเดินสวนมาประตูแม่งปิดใส่หน้าเลยซึ่งพี่จอยอ่ะที่อยู่ข้างในห้องอ่ะไม่มีทางเห็นว่ากูกำลังเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นพี่จอยจะไม่รู้ว่ากูกำลังเดินเข้ามามีแต่พ่อบ้านที่เดินสวนออกไปถึงจะรู้ว่ากูกำลังเดินเข้ามาเขาถึงปิดประตูไม่ให้กูเข้า
เหี้ยกู กูเต้นอยู่อ่ะกูไม่รู้กูขอโทษ
ไอ้ จริงๆมันเป็นใครไม่ได้แล้ว
ไม่ผมมาทำทำไอ้นี่กับไม้อะไร
กูกำลังโทรโจเอลอยู่
เต้นอยู่ไอ้เหี้ยกูเต้น
ลงตำรวจอยู่ปะเนี่ย
กู JAIRAW เอล
ฮะ
สี่ จี กูขอโทษ
แล้วกูอ่ะมีเกาะกูไม่ตายอยู่แล้ว
ครับแต่เพราะว่าโดนแล้วเพื่อน
อ๋อ
กูถึงรู้ไงว่าใครเป็นใครเป็นหมอแล้วใครเป็น engineer แล้วมันก็เลยเหลือพ่อบ้าน ที่เป็นฆาตกร
เอาว่ะ
โอลี่เคมันไม่มั่วว่ะ
คือผมมาหมุน
Bring it, bring it back, back. Bring it up, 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 bring it back, back. Bring it up, up, bring it, bring it back, back. Bring it up, up, up. Bring it up, up, bring it, bring it back, back.